Nai phon ดูเลยสวัสดีครับ คลิปนี้ก็มีความน่าสนใจเกี่ยวกับโครงสร้างพื้นฐานรถไฟ รถไฟฟ้านะครับคลิปนี้ก็จะมาพูดเกี่ยวกับบิ๊กโปรเจกต์ระบบราง สองมอเตอร์เวย์ สุริยะจึงรุ่งเรืองกิจ รองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคมดัน เจ็ดบิ๊กโปรเจกต์ระบบราง สองมอเตอร์เวย์ชงครม.ปีนี้เดี๋ยวมาฟังรายละเอียดด้วยกันนะครับฝากกดติดตาม กดไลค์กดแชร์ให้ Nai phon ดูเลยด้วยนะครับ สุริยะเตรียมขน เก้า บิ๊กโปรเจกต์ สามจุดเจ็ดสาม แสนล้านบาท โอ้โห โปรเจกต์ใหญ่จริงๆนะครับ ชงครม.ไฟเขียวภายในปีนี้ เร่งดันต่อขยายสายสีแดง ช่วงศิริราช ตลิ่งชัน ศาลายา หนุนมอเตอร์เวย์สองสาย เข็นรถไฟทางคู่เฟสสองอีกหกเส้นทาง เดี๋ยวมาฟังด้วยกันนะครับก่อนหน้านั้นก็มีคณะรัฐมนตรีอนุมัติ ส่วนต่อขยายรถไฟฟ้าสายสีแดงเข้ม ช่วงรังสิตมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ศูนย์รังสิตผ่านไปแล้วนะครับเดี๋ยวมาฟังรายละเอียดต่อนะครับผม นายสุริยะจึงรุ่งเรืองกิจรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคมเปิดเผยว่า กระทรวงคมนาคมมีแผนจะเสนอโครงการลงทุนต่อคณะรัฐมนตรี พิจารณาเร็วๆนี้จำนวน เก้า โครงการ วงเงินรวม สามแสนเจ็ดหมื่นสามพันห้าร้อยสี่สิบสอง ล้านบาทดังนี้ เก้า โครงการนะครับผมเดี๋ยวมาฟังด้วยกันนะครับ หนึ่ง โครงการรถไฟชานเมือง ส่วนต่อขยายสายสีแดง ช่วงศิริราช ตลิ่งชัน ศาลายา ระยะทาง ยี่สิบจุดห้า กิโลเมตร วงเงิน หนึ่งหมื่นห้าพันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบหก ล้านบาท ปัจจุบันอยู่ระหว่างรอความเห็นหน่วยงานที่เกี่ยวข้องก่อนเสนอคณะรัฐมนตรีอนุมัติต่อไป สอง โครงการทางหลวงพิเศษระหว่างเมืองหรือมอเตอร์เวย์นะครับ หมายเลขเก้า สายถนนวงแหวนรอบนอกกรุงเทพมหานคร ด้านตะวันตก ช่วงบางบัวทองบางปะอิน ระยะทาง สามสิบห้าจุดเก้า กิโลเมตร วงเงินลงทุน หนึ่งหมื่นห้าพัน แปดร้อยหกสิบสอง ล้านบาท ปัจจุบันอยู่ระหว่างจัดทำรายการชี้แจงเพิ่มเติม เสนอ คชก เสนอ คณะรัฐมนตรีอนุมัติดำเนินโครงการภายในไตรมาสที่หนึ่งถึงสองในปีนี้นะครับ ก็ประมาณสามเดือนหรือหกเดือนต่อจากนี้ไปนั่นนะครับผม สาม โครงการก่อสร้างทางหลวงพิเศษระหว่างเมือง นครปฐม ชะอำ ช่วงที่หนึ่ง นครปฐมปากท่อ ระยะทาง หกสิบเอ็ด กิโลเมตร วงเงิน สี่หมื่นสี่พันสี่ร้อยสี่สิบสี่ ล้านบาท ปัจจุบันอยู่ระหว่างเตรียมเสนอคณะรัฐมนตรีเร็วๆนี้นะครับ มาฟังโครงการที่สี่นะครับโครงการก่อสร้างรถไฟทางคู่ ระยะที่สองจำนวนหกเส้นทาง ระยะทางรวม หนึ่งพันสามร้อยสิบสอง กิโลเมตร วงเงินรวม สองแสนเก้าหมื่นแปดพันหกสิบ ล้านบาท ปัจจุบันโครงการนี้อยู่ระหว่างเตรียมเสนอคณะรัฐมนตรี เร็วๆนี้นะครับประกอบด้วยช่วงปากน้ำโพเด่นชัย ระยะทาง สองร้อยแปดสิบเอ็ด กิโลเมตรวงเงิน แปดหมื่นหนึ่งพันหนึ่งร้อยสี่สิบสาม ล้านบาท ช่วงที่สองนะครับช่วงชุมทางถนนจีระ อุบลราชธานี ระยะทาง สามร้อยแปด กิโลเมตร วงเงิน สี่หมื่นสี่พันหนึ่งร้อยสาม ล้านบาทช่วงต่อไปนะครับ รถไฟทางคู่นะครับช่วงชุมพรสุราษฎร์ธานี ระยะทาง หนึ่งร้อยหกสิบแปด กิโลเมตร วงเงิน สามหมื่นสี่ร้อยยี่สิบสอง ล้านบาทนะครับ ช่วงสุราษฎร์ธานีหาดใหญ่สงขลา ระยะทาง สามร้อยยี่สิบเอ็ด กิโลเมตร วงเงิน หกหมื่นหกพันสองร้อยเจ็ดสิบ ล้านบาท ช่วงต่อไปนะครับรถไฟทางคู่นะครับช่วงหาดใหญ่ปาดังเบซา ระยะทาง สี่สิบห้า กิโลเมตร วงเงิน เจ็ดพันเก้าร้อย ล้านบาท นะครับแล้วก็ช่วงเด่นชัยเชียงใหม่ ระยะทาง หนึ่งร้อยแปดสิบเก้า กิโลเมตร วงเงิน หกหมื่นแปดพันสองร้อยยี่สิบสอง ล้านบาทนะครับก็เป็น เก้า เก้า โปรเจกต์ใหญ่นะครับสำหรับปีนี้ ที่ รองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคมนายสุริยะจึงรุ่งเรืองกิจจะ เข็น ขน เก้า โปรเจกต์ เข้าสู่คณะรัฐมนตรีอนุมัติก่อสร้าง ความคืบหน้า เกี่ยวกับเก้าโปรเจกต์ จะเป็นอะไรต่อไป นายพลดูเลยจะนำมาเสนอในคลิปต่อไป ขอบคุณทุกการรับชม แล้วพบกันคลิปหน้าสวัสดีครับ